จานเมื่อกี้มีลาวาถ้ามีลาวามีเพชรเลยนะ
ว้ายว้า
ก็หนูบอกแล้วว่าข้างล่างมี
ย ว้ายหลายตัวเลยเสียตัวเลย ว้าย
โอ้ย
อย่ามาอย่ามา
จานก็หนูบอกแล้วว่าข้างล่างมี
โหดเกิน
ไปคน คนคนละลำเลย
ไม่จานขับไปเราไปลำเดียวกัน เอเลนเป็นปะเนี่ยเอเลนไปได้ปะเนี่ยไปด้วยปะเนี่ย ไปอ่ะอันไปหนูซ้อนหนูปะ
อ่ะเนี่ยไปไปไป
ไปเลย
เราเราต้องไปทางนี้นะตรงตรงบ้านเลยนะ
เฮ้ยเราเรา save พิกัดบ้านไว้ยังอาจารย์
save แล้ว save แล้ว
เข้าไหร่อ่ะ
ไม่รู้เท่าไหร่
ห้าเก้าศูนย์กับห้าห้าเก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์ไปประมาณ
ไม่รู้เท่าไหร่แต่ว่าสามารถ warp กลับบ้านได้
ใช่
หรือไม่เราก็ตายก็ได้เราก็จะไปเกิดนี่นี่นี่ฝูง
เฮ้ยหวัดดีจิ้งจอกเข้มขือมาแล้ว
นี่ไงนี่ไงฝูงปลาอื้อเลย
อันนี้มันปลาคอสนี่มันปลาคอสไปไปไม่เอาไม่เอา
กินกินไม่ได้เหรอ
กินได้หนูเอาไปเผาไปแล้ว มันมีปลาพวกปลาสวยงามด้วยนะ หนูอยากได้ที่มันเป็นเรือล่มโอ้โหแมปไม่โหลด แมปไม่โหลด
ใช่เหมือนกัน
โอ้ยจานพึ่ง
เฮ้ยพึ่ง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 
พึ่งพึ่งพึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครไปตีบ้านมันมันตาแดงใคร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 ไปตีบ้านมันมันตาแดงจาน
ใช่เหรอไม่ไม่ใช่แก้มมันชมพูเหรอ
จาน เก็บชมพูก็แย่แล้วเอาแล้วปลาหนูหายไปไหนหมดเลยวะ
แล้วเนี่ย
หนูกดสลับกันชิบหายแล้วหนูเอาปลาสุกไปใส่เตาแล้วเอาปลาดิบมากิน
เต่ายึดเรือ เต่ามันเอาเรือไปแล้ว
ไม่เราเราเอามันกลับไปได้ตัวหนึ่ง เรือจานอยู่กับหนูเรือจานอะอยู่กับหนู เอ้ยจานมันหายแล้วนี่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  น้องพึ่งน้องพึ่ง
นั่งเรือไป
เรา
ไปคนละลำเลย
ไปไหนอะ
เดี๋ยวเรากลับบ้านนี้เราเรากลับบ้านนี้เราไปทางนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวทำสัญลักษณ์ไว้ก่อน
เราจะไปไหนอะ อ่ะไม่หนูจำพิกัดไว้แล้ว
ยังไงก็ทำสัญลักษณ์ไว้เพื่อความไม่ประมาท
เก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์
ไปได้เต่าแล้ว
อ่ะแล้วเรา ต่อกับมันต้องใช้สองตัว
นี่คือต้องจอดเรือทิ้งไว้ใช่ไหมแล้วก็ให้มัน อ่ะดูดิมันจะขึ้นเรือไหม หรือว่าเราต้องอย่ามอง
จานต้องดันดันมันขึ้นไป
หรือว่าเราต้องอย่ามองมัน
จานต้องดันดันไม่ไม่จานต้องดันดันมันเข้าไป
ต้องรุนมันใช่ไหม อ่ารุนแล้วไป
เออนี่ไง ไปเอาเต่ากลับบ้านเลยอ่ะ
โอ้ย
อุ้ยเต่ามันว่ายตามอะไรอ่ะ
ขึ้นไหมไม่ขึ้นไม่ขึ้น ไป
มันแหลกด้วย
ไป ไปได้สองตัวแล้วไป
ปะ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  ปะเรากลับไปเลี้ยงเต่ากันดีกว่า สรุปเมื่อกี้เราจะมาทำอะไรแล้วเราทำมันจะทำให้เราว่ายเร็วแล้วเราอุ้ยอุ้ยแหลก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 อู้
เฮ้ยโลมาโลมา ใช่ เราเราแค่จะมาจับปลาไปกินเฉยๆอ้าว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 ทำไมมันดังตุ้ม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 ตรงนี้มีอะไร
ไอเดียมันดูดจานเดี๋ยววังเดี๋ยวมันดูดจานเข้ามาไปเข้ามาไปเดี๋ยวมันดูดจมเลยนะ มันดูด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  ไอ้พื้นนั่นน่ะเดี๋ยวมันดูดเดี๋ยวมันดูด
ไปไปไปนี่นี่นี่อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วแล้ว
มันดูดลงมันน่ะที่พื้นข้างล่างอ่ะ เอ้ยเออนี่ไงมีหลุมที่ creeper ระเบิดอะเอาเต่าไปในไว้ในหลุมเนี่ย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 หลุมเนี้ยหลุมเนี้ยหลุมเนี้ยหลุมตรงเนี้ยหลุมตรงเนี้ยใช่ปะวะเนี่ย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 
เนี่ย
ที่ creeper มันระเบิดหลุมไหนวะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนหลุมหลุมไหนวะหลุมนี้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 นี่โอ้โอ้แหลกแหลกแหลกโอ้โอ้โอ้
แล้วเรา แล้ว แล้วเราแล้วเราแล้วเราแบกเต่าได้ด้วย
โอ้โอ้โอ้ ไม่ไม่ไม่จานเดี๋ยวเราขุดแล้วก็จานเอาเอาเรือพายเข้าไป นี่นี่นี่
นี่คือทำฟาร์มเต่าเหรอ
ฟาร์มเต่าฟาร์มเต่าแต่เราต้องสูงสูงหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต่ามันปีนหนีออกนี่ไปเข้าไป รออุดรออุดรออุด โอเค
อ่า
น่าทุบทุบเรือออกทุบเรือออก เอ้าทำไมหนูวางแล้วหายไปไหนวะ
อุดก่อนอุดก่อนปิดก่อน
เอ้าหนูวางบล็อกดินแล้ว
อ่ะขังไว้ กลัวว่าถ้าทุบมาแล้วเดี๋ยวจะโดนเต่าเลย โอเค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 ไปพอแล้วพอแล้วหลุดแล้ว
รีบออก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 เดี๋ยวมันออกเดี๋ยวมันออกเดี๋ยวมันออก
เดี๋ยวเราค่อยขยายก็ได้เดี๋ยว
มีเพื่อนมันมาแล้ว มีเพื่อนให้มันมีเพื่อนมาหาแล้วเราไปเถอะซอมบี้เด็ก
ใช่เดี๋ยวตัว เดี๋ยวตัวเขียวมาเดี๋ยว
ซอมบี้เด็กซอมบี้เด็ก
แหม ไม่รู้มานอนแล้ว
อ๋อโอ้
ซอมบุ้งซอมบี้ดงซอมบี้เด็กอะไร
โลโลโล อ้าวอ้าไปอ้า ยา
อะไรมาอะไรมา
ไม่ได้ monster อ๋อได้แล้วเมื่อกี้มัน monster อยู่กันเฮ้ยจ้า มันปีนขึ้นมาเออจ้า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 
ว้ายว้าย
ลูกใครอ่ะมารักด้วยดิลูกใครเนี่ย มันกระโดดขึ้นตามมามันกระโดด
กูโดดขึ้นที่สูงละ
อีเด็ก ว่าเออ เออ
เดี๋ยวตีกันเองนะ
แล้วมันก็อย่างแหลกแล้วแล้วมันก็ตี
ทำไมมันไม่เหลือง
อ้าวใครเนี่ย
ทำไมมันไม่เหลืองอลามวะหรือว่าเราตั้ง texture pack ผิด
ไม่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  มันไม่สุกจานข้าว ข้าวมันใช้เวลานานกว่าเดิมมันปรับแล้ว
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวนี่มาแล้ว
อะไรอะไรอะไรตกใจตกใจ
ตกใจตกใจนึกว่านึกว่าหลุด
ตกใจตกใจ นี่ไงสุกแล้วไม่ใช่หรอ
ยังยังมันเหลืองกว่านี้
เนี่ยสุกแล้วอ๋อยังไม่เหลืองยังไม่เหลืองเขียวอยู่เขียวอยู่
ใช่เราคงต้องทำอาชีพล่าสัตว์ไปก่อนตอนนี้
โอ้ยนั่นไงจานน้องอัลปาก้าอยู่ตรงนั้นอีกตัวหนึ่ง เจอแหละ เราต้องทำสีย้อมปะ น้องจะได้มีที่ใส่หลายๆสีว่ะหนูว่า แต่หนูทำให้มันรักหนูทุกตัวก่อน
เออดีเนอะมีคนรัก
<laughs> นี่ไงจานมาทำให้มันรักดิตัวหนึ่งเนี่ย
ให้มันกินได้ไหมเฮ้ยกินกินได้กินได้กินได้
คลิกขวาคลิกขวาเฮ้ยนี่ไงรักละไม่มันไม่ได้
เอามัน
มันเออ จานนะไหนไหนใครบอกจะเอาไปไปเลี้ยงวัว
ไม่ทันแล้ว
<laughs> ข้าวอันแสนยากลำบากอะนะ เอามาเลี้ยงพวกนี้งั้นเหรอ
เฮ้ย
มันมืดแล้วเรานอนกันเถอะทุกคน
ไปนอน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 
เฮ้ยจานก่อนนอน Enderman ปะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมายืนตรงเนี้ยจาน เดี๋ยวหนูมองหน้ามัน
ไหนไป
มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วจานมันมาแล้ว
สองตัวเลยนะสองตัวเลยนะ
ยืนขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ดิจานโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ดูขอโทษดูขอโทษดูขอโทษ
มันเข้ามาในบ้านมันเข้ามาในบ้าน
ดูขอโทษมันเข้ามาในบ้านมันเข้ามาในบ้านเออ เจ๋ง ใครเอาของฉันไปขอของคืน
โอ้ย
มันกระโดดก็โอ้ใครเนื้อใครอย่างเยอะ ขอขอคืนด้วยครับ คือขอ เขาขาดออกอุ้ย
เฮ้ย ได้แล้วเฮ
ได้อะไรจาน
้ย
ได้อะไรอ้อ
ได้วัวออกลูกแล้ว
พอพันมันจานพอพันมัน ไหนวะเมื่อกี้หนูว่าหนูเห็นปลาแซลมอนน่ะปลาแซลมอนอยู่ไหน โอ้ยเอานี้ไปกินก่อนไม่ไหวละ หนูกำลังจะแตก
กลับมา กลับมา
หนูไม่ไม่มีอาหารแค่ครึ่งเดียว เดี๋ยวดูย่างปลากินกล่อง เฮ้ย มีมีคนทิ้งเนื้อแกะไว้สองชิ้นว่ะ <laughs> หนูกินแน่เลย
ขนมปังมาแล้วขนมปังมาแล้ว
ได้แล้วจานถือได้ปลาแล้ว
นี่ก็ทำยังไงวะขนมปังเนี่ย
เฮ้ยจานเราทำอันนี้เราทำอันนี้กันดีกว่านี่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 หนูเนื้อละ
สามชิ้น นี่ไงขนมปังสามก้อนแรก เดี๋ยวเดี๋ยว เราเราสร้างกล่อง
โอ้มันต้อง
เราสร้างกล่องใส่ข้าวดีกว่า
กล่องใส่ข้าวโอเคโอเค
ตู้กับข้าวไว้ไว้ในบ้านดีกว่า
เอ่อ เราต้องมีไม้แบบยังไม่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 ปอกเปลือก
นี่ไง เรียบร้อย
ไม้แบบสดวาร์ปเฉยเอา วาง วะ
ลองดูดิ
ไม่มันโอ้
ว้ายว้าย
ยจาน หลวงปู่เข้มเหรอจานจะเป็นหลวงปู่เข้มเหรอ
นึก นึกว่าไฟปลอม
โดนลุยเข้าไป ลุยเข้าไปแปดเมตรเหรอ
นึกว่ามันนึกว่ามันไม่ร้อน
ไม่ร้อนอะไรแล้วนะมันเตาไฟ แม่จานหนูได้ปลามาแล้วนี่เดี๋ยวหนูย่างปลาให้จานดู จานดูเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขยายนาข้าวหน่อย
จานนี่นี่นี่จานจาน จาน
อืมอืมอะไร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 
นี่มามาทำแคมป์ไฟกันแคมป์ไฟแคมป์ไฟ อ่ะอ่ะ
มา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 
ปลาคนละชิ้นอ่ะปลาปลาคนละชิ้นอ่ะเราย่างปลากินกัน
อ่า
อ่าขี้ขวาขี้ขวา
ถือเฉย
ถือถือขี้ขวาขี้ขวาอ่านี่ปลามันจะอยู่ตรงนี้นี่จานเห็นเปล่าฝั่งหนูฝั่งหนูสองตัว
ๆอ๋อ
เน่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 เห็นไหมฮะ
แล้วแล้วเราจะรู้ได้ไงมันสุกนี่
เดี๋ยวมันเด้งออกมา รอ
รอรอรอ
เราเราชาบูรอบกองไฟอะ ชาบูรอบกองไฟชาบู
อย่าดันอย่าดันอย่าดันโดนไป
<laughs> อาจารย์กลัว เราชาบูรอบกองไฟ
เอามันหายไปตัวแล้วนู่นไงนู่นไงได้แล้วได้แล้วได้
เฮ้ย ยังไงไงมันสุกแล้วมันสุกแล้วเออเนี่ยแหละแล้วเราก็จะไม่เสีย
เอ้ย
อะไร
เยี่ยมไปเลย
ไม่เสียถ่าน มันเป็นแบบ
งั้นไงนี่เป็น ไอ้นี้ก็เป็นแค่เตาเผาเหล็กเฉย
มันมีมันมีวิธีอัปเกรดเป็นให้เตาเผาเหล็กกับเตาย่างอาหารด้วยนะ คือถ้าเตาลมควันอ่ะมันจะทำให้เราย่างอาหารเร็วแล้วก็ถ้าเตาหลอมเหล็กมันก็ทำให้แบบเราเผาพวกแร่เหล็กเร็วอันนี้มันเป็นเตาแบบ เตาธรรมดาอะไรประมาณเนี้ย แต่เดี๋ยวขอ search
ๆอืม มานอนดีกว่ามา
search กล่องแป๊บหนึ่ง
นอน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 ดึกแล้วดึกแล้ว
ไอ้ smoker อะ
เฮ้ยโจรป่าโจรป่า โจรป่า
ฆ่ามันจัด
ฆ่าไม่ได้มันถือหน้าไม้มามันมาแล้ว
What ฆ่ามันจานฆ่ามัน
กินข้าวยังกินไม่ได้เลย
ใช่แต่ตอนนี้คือกินข้าวกินไม่ได้
ตีเข้าบ้านปิดประตูมันพังประตูได้ไหมไว้พวกนี้
สโม smoker
เข้ามาเร็วนี่มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้วดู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 
จานหนูไม่เห็นน่ะ
นู่นนู่นทางไปทางไปนู่นทางไปคอกวัว
<laughs> จานหนูไม่เห็นหนูไม่เห็นน่ะ
นั่นน่ะมันยืนอยู่อะ
อ๋อ อ๋อเห็นละ เดี๋ยวกันนะแป๊บนึงอ่ะจานอันนี้ที่ย่างย่างอาหารเราจะย่างอาหารได้เร็วถ้าเราย่างด้วยอันนี้ แล้วก็เออ
เอากินปลาดันกินได้
มันใช้อะไรวะ
แต่กินสเต็กกินไม่ได้
นี
อย่าอยู่เลยพลังกูเต็มแล้วตาย
่ stone cutter อ่ะเอามาใช้เอาเขามาไว้ใช้ อืม
อ้าวอ้าวแหลกเวน ตีไม่โดน มันก็ยิงเราไม่โดน โอ้โดนโดน
มันก็ยิงเรา
เรียบร้อยตายหาไปหนึ่ง
เราแหลกมันก็แหลก โอ้ย
ได้ธงมาได้ธงมาได้ธงมาทำอะไรได้ไม่รู้
คติดี ตรงเออทำอะไรได้มันก็ไม่รู้
หลบหลังธง
ก็ปักไว้เฉยๆโอ้โหกินโอ้โหกว่าจะกินขึ้น เออคือ กินเป็นสิบเออกินเป็นสิบวิกว่าจะขึ้น
เรียบร้อยได้หน้าไม้มาด้วย
ครับครับนั่น
อะไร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 มีตัวอะไร
Enderman Enderman ไออ้าวมัน warp ไปแล้วอ่ะ
เอาอีกแล้วจะเอาอีกเหรอ
<laughs> เผื่อเราได้ลูกแก้วไงเผื่อเราได้ลูกแก้ว
ลองคิดดูนะถ้าเราไม่มีผนังบ้านนี่ดูดิอื้อเลยนะหันมองไปดูข้างๆอุ้ย
<laughs>
มาล้อมบ้านเราแบบ มืดไปเลยอะ
เอ้ยนั่นไงนั่นไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราก็มองหน้ามันมา จานมันมาแล้ว
มันบอก
เดี๋ยวเราลงไปอยู่ในน้ำ เออ นี่ มันทำอะไรเราไม่ได้ จานเราอยู่ในน้ำ จานออกมาอยู่ในน้ำ จาน จานออกมา ออกมา
อย่า
Enderman มันกลัวน้ำ Enderman มันกลัวน้ำ อุ้ยอุ้ยมัน
เอาฟันฟัน
warp มัน warp เออเอออยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำ เอ้ย ฟันมัน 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 เออ อยู่ในน้ำ เออมันไปไหนวะ
ไม่ใช่มันกลัวแมว
อ๋อ มัน มันกลัว creeper กลัวแมว เออ เออ มาติด มาติด มาติดประตูบ้าน สวย เออสวย
เรียบร้อย Enderman ตายคาประตูบ้าน
ไม่ได้อะไรด้วย
เอ็น Enderman ผอมๆยน
เรา ฝากอ๋อ นี่ไงกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ๆนอนนอนนอน
นาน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 